หลานมาแล้วก็วุ่นวายกับปู่ละปินโตครับ โต ปู่ก็จะเอาไอ้อันนี้ไปละ ซื้อมาเลยหลายปีแล้ว American Standard ซื้อมา สี่ปีแล้วจะได้ไปแล้วปินโตครับ ปู่จะเอาของปู่ออกไปแล้วมีแต่ของปู่อะไรอยู่เนี่ย
Jaha, mamma det satt så.
โตครับเอาเล่นรถเลยครับ ฟ้าฟ้า
Helvete vet du, måste slänga ner en hel säck och så blanda. Det är inte dåligt. Ja, det är jobbigt.
ชมสวนผัก งามยายเจิมค่ะ เก็บไปแกงส้มแล้วเด้ค่ะเนี่ย เก็บไปลวกเก็บไปแกงส้ม ผักสลัดนั่นก็เอาไปใส่แฮมเบอร์เกอร์พระเอกก็กินไปด้วยโอ้ดอกไม้อันนี้ก็เห็นบอกค่ะทุกคน อันนี้มีดอกเยอะนะเนี่ย อืม เหลือแต่ปีที่แล้วเนี่ยเหลือต้นเดียวเอามาสี่ต้น อันนี้อันใหม่ค่ะ อันใหม่จะเป็นดอกไหมเดี๋ยวดูสิ นี่แต่ใบ ท่านเป็นดอกเลยค่ะ งามอยู่ กระเทียม หอม ถั่วค่ะถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มสีลายเสือ อันนั้นก็ยายเจิ้มก็หวานหอมอีกหวานหอมมาทั้งแต้มหอมอีกค่ะทุกคน เห็นไหม หลายรุ่นค่ะ รุ่นพูนกินไปก็รุ่นพูนมารุ่นนี้ก็รุ่นนี้อีกกินไปจนฮอดเดือนเมษาพุ่นละค่ะ บรรยากาศเป็นยังไงบรรยากาศก็ดีค่ะ โอ้บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะ เช้ามาอากาศเย็นสวยมาก็ร้อนค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปเบิ่งหมองเขาปูกระเบื้องค่ะ ห้องอูไร่สวยๆใหม่ทุกคนเบิ่งค่ะ ชมเลาะๆบ้านเหมือนเดิมเลยนะคะทุกคนสวนดอกไม้ ดอกทองอุไรสวนผัก นั่นก็มะม่วงค่ะ มะม่วงที่ติดหน่วยบ่พูดค่ะทุกคน มันคือบ่มีฝนตกห้ามเลย ทองอุไร ไปเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ด ฮอดใดแล้ว โอ้ต้องพุนแล้วตุ่น อันพุนเสร็จแล้วยายเจิ้มเข้าไปไม่ได้หรอกนะเดี๋ยวแห้งๆเดี๋ยวเสร็จแล้วทางนี้ก็จะเข้าไปถ่ายนะคะทุกคนห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวค่อยไป ดูกันข้างใน เดี๋ยวเสร็จก่อนนะคะ เสร็จแล้วล่ะค่ะแต่ว่าเพิ่นยังไม่ได้ยังก่อนยังไม่ได้ยาเหนียวนะไม่ต้องไปเหยียบเหยียบไม่ได้ค่ะนี้ก็มาปลูกแล้วค่ะทุกคน ห้องครัวค่ะเห็นไหมนี่ ห้องครัวกระเบื้องลายสวยไหมคะ เพิ่นกับปูเพิ่นมีฝีมือดีดีค่ะสว่าง นี่ค่ะ ทุกคนชมนะคะ จะพาหลานมาดูปินเตอร์
Snart färdig.
อืม เกี่ยวเสร็จแล้วใช่ไหม โอ้ยงามเถอะวะ เกี่ยวเสร็จแล้ว นู่นไง อืม ถ่ายเพื่อนเลิกงานแล้วค่ะ เพื่อนเลิกงานแล้วยายเจิ้มก็มาถ่ายให้ดูนะคะ อืม เออไปไม่ได้
No.
ปินเตอร์ไหนไหนย่าถ่ายนาที่ไหนด้วยถ่ายใกล้ๆด้วย
ดัน
อืม
Vi går ner igen.
อืมไหน ไป
Va? Ska jag släppa ner den? Ska jag släppa ner den?
ไป yes
Okej.
มา ไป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 เดินไปเดินไปเลยครับ
Yeah!
ไหนเดินไปเลยครับ
Yeah!
เลย คนดื้อคนดื้อเบอร์จิบระวังนะนะเดินดีๆ เดี๋ยวย่าเข้ามาป้อนเนาะ ไหนไหนให้ป้าป้านะนะดูสิไหนไหนไหนคนตาใหญ่อ่ะไหนดูสิคนดื้ออ่ะ ไหนไม่ได้เห็นหลายวันดูหน่อยสิ ไหนดูหน้าก่อน
Ja, det är färdig. Ja,
ไหนดูหน้าสิ โอ้ยเอาดูชาโดด้วย
Har, har du frågat eller? Jämfört
กินข้าวกันทุกคน มากินข้าวข้าวลงกินข้าวเก็บ พระเอกมากินข้าวนอกบ้านค่ะ ร้านอาหารอร่อย มีดอกไม้ก่อนค่ะ ค่ะอาหารยายเจิ้มอาหารโปรด ผัดชายปลาค่ะ กับข้าวของพระเอกก็ข้าวผัดค่ะ นี่ก็ของพระเอกค่ะข้าวผัดหมู
This not eat.
นั้นพระเอกไม่กินค่ะชิลีพ
Chili, citron.
ริกน้ำปลาแต่นี้มะนาวเพิ่นบีบมาแล้วค่ะ เราใส่กับข้าวกินก็ได้ค่ะแล้วค่ะทุกคนอิ่มแล้วอร่อยมากค่ะ อิ่มแล้ว นี่ค่ะอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้อีกดูอีก จะได้ใครมาทางเฮจิ๋วก็จะได้ทางเทพถิ่นมากินร้านนี้นะคะอร่อยมากค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มานั่งคุยในห้องด้วยค่ะ สร้างเพิ่นไปพักเที่ยงแล้วค่ะ ก็ได้มาถ่ายสวนผักสวนดอกไม้ แล้วก็ห้องหันครัวกับห้องน้ำให้เบิ่งค่ะ เพิ่นเฮ็ดแล้วก็เข้าไปถ่ายคักๆเนาะค่ะ ตอนนี้ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดแล้วปานใดค่ะ มานั่งในห้อง หลานก็นอนแล้วค่ะ พี่สาวกลัวอยู่พุ่นล่ะ หลานปิ่นโตก็มาแล้วยายเจิมก็พอหลานอันนอนยายเจิมก็ฟ้าวซักผ้าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ล่ะค่ะทุกคนหลานก็มานั่งคุยกับทุกคนจักหน่อยค่อยตัดต่อคลิปลงไปค่ะ ทุกเที่ยคลิปก็ส่องลงยามเช้าเจ็ดโมงอันนี้บ่ได้ถ่ายคลิปไว้เมื่อวานนี้ก็สิลงตอนบ่ายตอนค่ำอิหยังจั่งซี้ล่ะค่ะ นั่นล่ะบ่มีหยังเว้าหลายดอก เว้าอั่นไปหลายแล้วคนสิรำคาญมานั่งเว้าแม่ๆถ่ายแต่คลิปให้เบิ่งก็พอว่าสิว่ายายเจิมก็ต้องเว้าแหน่เด้อค่ะ อากาศเย็นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ข้างนอกก็ร้อนค่ะนั่นล่ะร้อนก็ร้อนประมาณยี่สิบกว่าองศานี่แหละค่ะทุกคนไม่ร้อนถึงสามสิบองศาดอกค่ะนั่นล่ะก็สิสิ้นเดือนแล้วเด้ค่ะทุกคนแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวเจมส์ก็ได้พาทุกคนไปเที่ยวลาวไปเที่ยวลาวกลับมาก็เดือนเดียวก็จะได้กลับสวีเดนอีกค่ะทุกคนแป๊บเดียวค่ะนั่นล่ะบ่บ่แม่นเดือนเดียวเดือนกว่าเพราะว่ากลับสวีเดนเนี่ยกลับวันที่สิบไอ้สิบสิบสี่ค่ะสิบสี่เมษาแต่ว่ามันเป็นเที่ยงคืนก็เป็นวันที่สิบห้าเมษาค่ะกลับสวีเดนค่ะนั่นล่ะอีกหลายโดนอยู่เอ้าแม่งหยังโอ้แม่งเขามาเปิดประตูค่ะทุกคนเอาแค่นี้นะคะทุกคนมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเลยค่ะขอบคุณที่มาฟังยายเจิมคนบ้านๆชีวิตเรียบง่ายของยายเจิมกับพระเอกนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เฮโลเฮโล